ครั้งล่าสุดสองครั้งก่อนหน้านี้เราจะนำมาปรับปรุงกับเปลี่ยนแปลง ในการเล่นครั้งนี้อย่างไรครับ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะฮะที่ได้มาเล่นในรายการเอเชียแปซิฟิกอเมเจอร์นะฮะสองครั้งแรกก็เป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะว่าได้เล่นครั้งแรกตอนอายุ สิบเจ็ด ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก จริงๆ คราวนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากได้กลับมาเล่นที่ไทยอะฮะก็จะพยายามเล่นให้สนุก แล้วก็ได้เล่นต่อหน้าครอบครัวด้วยไม่ได้เจอครอบครัวมา สอง ปีครับผมก็จะพยายามเล่นให้สนุกที่สุดครับ
ครับ น้องสรุตครับ ปีที่แล้วที่ ยู เอ อี มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการไม้มามาไม่มาไม่ไม่ทันนะครับ ก็เล่นออกสตาร์ทได้ดี แล้วก็ สุดท้ายก็เกือบได้ลุ้น และปีนี้มาเตรียมตัวพร้อม มากกว่าเดิมหรือเปล่าครับ
เอ่อพร้อมมากกว่าเดิมอยู่แล้วครับปีนี้ใช้ไม้ตัวเองครับปีที่แล้วใช้ไม้เช่าแข่งครับ แต่ก็เออพร้อมอยู่แล้วครับเพราะสนามนี้เคยเล่นมาหลายหลายพอหลายรอบพอสมควรครับ ก็รู้สนามมากกว่าเดิมครับ ก็ หวังว่าอาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ดีครับ
งั้นเดี๋ยวขอถามน้องอาชิตะนิดนึงอะค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเราไปเป็นแชมป์ที่ ถ้วยรอเจ็ดมาเนาะ อย่างนี้นี่เรา จะเอากิฟรักษาฟอร์มตัวเองมาความมั่นใจเราเป็นยังไงบ้างในแมตช์นี้แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยอะค่ะ
เอ่อสำหรับครั้งแรกจริงๆผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับแต่ก็แชมป์ของอาทิตย์ที่แล้วก็ ก็ช่วยให้ช่วยให้มั่นใจขึ้นครับ แน่นอน
ถาม ฟีฟ่าหน่อยค่ะ ครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้น มากน้อยแค่ไหน แล้วก็รายการนี้นี่สำคัญกับเรายังไงบ้างอะค่ะ
เอ่อถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นครับผมแต่ ผมพยายามหาหาวิธีที่จะควบคุมอารมณ์ของผมให้ได้ทั้งสัปดาห์ก็ รู้สึกรู้สึกเอ่อ mental game สัปดาห์นี้ถือว่าถือว่าแข็งแรงพอสมควรครับก็ไม่ค่อยรู้สึกกดดันเท่าไหร่แล้วก็ผมว่าผมจะตีตาม game plan ผมได้ดีครับผมก็ ถือว่ามั่นใจพอสมควรครับสัปดาห์นี้ แล้วก็ ถามว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้อืมยิ่งใหญ่สำหรับผมไหมก็ถือว่ายิ่งใหญ่ครับผมเพราะเป็น รายการที่ ได้ไปเล่นเอ่อรายการสองเมเจอร์ต่อก็ จะทำให้เต็มที่ครับผม
ขอกลับไปที่น้องหินอาชิตะอีกทีนึงค่ะ ที่บอกว่าเออก็มีความมั่นใจมากขึ้นอย่างนี้เนี่ยแล้วเราตั้งเป้าไว้ประมาณไหน แล้วก็อย่างที่ถามน้องฟีฟ่าไปค่ะ ว่ารายการนี้มีความสำคัญกับนักกอล์ฟไทยยังไงบ้างอะค่ะ
ก็สำคัญมากๆครับสำหรับผมเพราะว่าเพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกด้วยครับแต่ก็ จะพยายามเล่นให้เต็มที่ครับก็ตามแผนทุกอย่างแล้วก็จะไม่พยายามกดดันตัวเองมากเกินไปครับ
อย่างนั้นขอถามน้องรันอีกคำถามค่ะในฐานะที่เรามีประสบการณ์มากที่สุดนี่เรามีการแนะนำน้องๆว่าไงบ้างไหมคะ
ก็จริงๆเกมการเล่นทุกคนก็แตกต่างกันนะฮะแต่ก็เล่นเกมตัวเองแล้วก็ได้เล่นที่เมืองไทยก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีความสุขที่ที่ไม่ต้องบินไปไหน แล้วก็ได้เล่นในประเทศบ้านเกิดตัวเองนะครับ ก็เล่นเกมตัวเองก็ผมว่าเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้น่าจะทำได้ดีครับ
มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ น้องน้องต้องค่ะ
จากกรุงเทพนิวนะครับ จะเรียนถามคุณมีตะนะครับ เออสนามสปริงเอ้ยถามอมตะสัญญานะไม่ทราบว่ามีความชื่นชอบ ว่ายากง่ายยังไงบ้างครับที่
น้องอาชิตะได้ยินชัดเจนไหมคะ คือพี่ถามว่าสนามอมตะสปริงเนี่ยในความรู้สึกของน้องเนี่ยมันมีความยากง่ายท้าทายอะไรบ้างค่ะ
ความยากสำหรับผมก็คือความยาวเลยครับ แล้วก็แล้วก็ลมครับหลักๆ แต่ว่ากรีนผมว่าก็เล่นได้ครับ ก็นุ่มแล้วก็ไม่ได้เร็วมากครับ แล้วก็หญ้าก็ก็ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ แล้วก็ลายก็อ่านง่ายพอสมควรครับ
คิดว่าน่าจะทำได้ดีไหมครับ
คิดว่าทำได้ดีแน่นอนครับ
สื่อมวลชนท่านอื่นมีคำถามอีกไหมคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีก็ขออนุญาตขอบคุณน้องทุกท่านนะคะ น้องรัน น้องเบฟ น้องฟีฟ่า แล้วก็น้องอาชิตะนะคะ